นางเปรตสามตน ขันลาติยเปติวัตถุ เรื่องนางเปรตศีรษะล้าน หัวหน้าพ่อค้าถามนางเวมานิกเปรตเปลือยกายตนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าจะให้ผ้าเนื้อดีแก่ท่าน เชิญท่านนุ่งผ้านี้แล้วออกมา นางเวมานิกเปรตตอบว่า ผ้านั้นถึงท่านจะหยิบยื่นให้ที่มือของดิฉันเองก็ไม่สำเร็จแก่ดิฉัน ดิฉันไม่สามารถรับได้ ถ้าในหมู่ชนนี้มีอุบาสกผู้มีศรัทธา เป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอท่านจงให้อุบาสกนั้นนุ่งห่มผ้านั้น แล้วอุทิศส่วนบุญให้ดิฉัน พ่อค้าเหล่านั้นจึงให้อุบาสกคนหนึ่งอาบน้ำชำระร่างกายอย่างดี ลูบไล้ด้วยของหอมประดับตกแต่ง ให้นุ่งห่มผ้าแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้นาง ในลำดับที่เขาอุทิศส่วนบุญให้นั้นเอง นางก็มีร่างกายหมดจด นุ่งผ้าสะอาด สวมใส่ผ้าเนื้อดีกว่าผ้าแคว้นกาสี เดินยิ้มปริ่มอย่างเป็นสุขเดินออกมาจากวิมาน นี้เป็นผลแห่งทักษิณา เมื่อพวกพ่อค้าถามว่า วิมานของท่านช่างงดงามนัก มีรูปภาพวิจิตรดีสว่างไสว นี้เป็นผลของกรรมอะไร จึงตอบว่า ดิฉันมีจิตเลื่อมใส ได้ถวายแป้งคั่วเจือด้วยน้ำมันแด่ภิกษุผู้ปฏิบัติตรงซึ่งกำลังเที่ยวภิกขาจาร นี้เป็นผลของกรรมนั้น เดี๋ยวนี้ ผลบุญเหลืออยู่เพียง4 เดือน จากนั้นดิฉันจักตายไปตกนรกอันเร่าร้อนแสนสาหัส เพราะฉะนั้นดิฉันจึงเศร้าโศก สังสารโมจกะเปติวัตถุ เรื่องนางเปรตสังสารโมจิกา ท่านพระสารีบุตรถามนางเปรตตนหนึ่งว่า เธอเปลือยกายมีผิวพรรณและรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ซูบผอมกร่องกร่างมีแต่ซี่โครง ช่างน่าเวทนาสงสารเป็นที่ยิ่ง เธอเป็นใครมายืนอยู่ตรงนี้ เพราะผลกรรมอะไรเธอจึงได้รับผลเช่นนี้ นางเปรตตอบว่า ดิฉันเกิดเป็นเปรตได้รับความลำบากเพราะทำกรรมชั่วไว้ ดิฉันไม่มีใครผู้จะชักชวนให้ทำดี จึงไม่รู้จักทำความดี ขอท่านจงอนุเคราะห์ให้ไทยทำสักอย่างแล้วอุทิศส่วนบุญแก่ดิฉันบ้าง จงช่วยดิฉันให้พ้นจากทุคติด้วยเถิด ท่านพระสารีบุตรถวายข้าวปั้นหนึ่ง ผ้าขนาดเท่าฝ่ามือผืนหนึ่ง และน้ำดื่มถ้วยหนึ่งแก่ภิกษุแล้วอุทิศส่วนบุญให้นาง ต่อมา นางมีร่างกายหมดจดนุ่งผ้าสะอาด สวมใส่ผ้าเนื้อดีกว่าผ้าแคว้นกาสี มีพัตราภรณ์และเครื่องประดับวิจิตรงดงาม เข้าไปหาท่านพระสารีบุตร เมื่อถูกถามว่ามีผิวพรรณงดงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสว เธอมีผิวพรรณงดงามโภคะของเธอล้วนแต่ดีๆ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เธอทำกรรมอะไรไว้ นี้เป็นผลของกรรมอะไร นางจึงเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้น สารีปุตตะเถระมาตุเปติวัตถุ เรื่องนางเปรตอดีตมารดาท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรถามนางเปรตตนหนึ่งว่า เธอเปลือยกาย มีผิวพรรณและรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวซูบผอม เธอเป็นใครมายืนอยู่ตรงนี้ นางเปรตตอบว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ดิฉันเกิดในตระกูลสากยะ เป็นมารดาของท่าน มาเกิดในเปรตวิสัยหิวกระหาย จึงกินน้ำลายน้ำมูกเสมหะที่เขาถมทิ้ง กินมันเหลวของซากศพที่ถูกเผา กินโลหิตของหญิงผู้คลอดลูกและของคนที่มีแผล ดิฉันไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อยู่อาศัย ขอลูกจงให้ทานแล้วอุทิศส่วนบุญให้แม่บ้าง อันจะเป็นเหตุให้แม่ได้พ้นจากการกินหนองและเลือดนี้ ท่านพระสารีบุตรถวายกุดี ข้าวและน้ำแด่พระสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ อุทิศส่วนบุญให้มารดา ลำดับนั้น นางมีร่างกายหมดจดนุ่งผ้าสะอาด สวมใส่ผ้าเนื้อดีกว่าผ้าแคว้นกาสี มีพัตราภรณ์และเครื่องประดับวิจิตรงดงาม เข้าไปหาท่านพระมหาโมคคัลลานะ เมื่อถูกถามว่า เธอมีผิวพรรณงดงามยิ่งนักเปล่งรัศมีสว่างไสว เธอมีผิวพรรณงดงาม โภคะของเธอล้วนแต่ดีๆ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เธอทำกรรมอะไรไว้ นี้เป็นผลของกรรมอะไร นางจึงเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้น เห็นอย่างนี้แล้วคงชัดเจนว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งที่เราอธิษฐานไปนั้นจะไปถึงพวกเขาหรือไม่ หรือจะไปได้ถึงไหน หากไม่ไปล่ะจะเป็นอย่างไร ในนี้ผู้เขียนขอให้มั่นใจเถิดว่า คำอธิษฐานนั้นไปถึงแน่ แต่แม้นหากไม่ถึงบุญนั้นก็ไม่ได้ไปไหน ก็ยังคงหมุนเวียนกลับมาส่งเสริมสนับสนุนชะตาชีวิตของเราให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดี เรารดน้ำให้ต้นมะม่วง ใส่ปุ๋ยให้มันด้วยความเอาใจใส่เต็มที่ มะม่วงได้น้ำที่เรารดได้ปุ๋ยจากที่เราให้ เราได้ผลมะม่วงมารับประทานอย่างเป็นสุขอิ่มหนำสำราญและเป็นสุขเกินใคร คุณทำคุณงามความดี คุณก็เป็นสุขใจในเบื้องต้นเองไม่ใช่หรือ คุณความดีนั้นจะไปถึงใครหรือไม่นั้นเป็นเพียงผลพลอยได้ เพราะคนที่ได้รับแบบเต็มๆในเบื้องต้นก็คือตัวคุณผู้ทำนั่นเอง อย่าให้ความรู้สึกไม่ดีบางอย่างมาเป็นกำแพงขวางกั้น ในการทำความดีของเราเลย จงพังทำลายความรู้สึกอันนั้นเสีย แล้วอานิสงส์ผลแห่งคุณงามความดีจะได้เข้ามาในชีวิตของเราอย่างเต็มที่ ทำด้วยใจที่สงสัยกับทำด้วยใจที่ศรัทธาเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ ผลที่ได้รับจะมีความแตกต่างกันมาก เพราะคนที่ศรัทธาเลื่อมใสจริงๆเขามักทำได้อย่างประณีตถูกต้องเหมาะสม เพราะไม่มัวกังวลว่า ทำไปแล้วจะเป็นอย่างไร ทำไปแล้วจะเป็นบุญหรือเปล่า อุทิศไปแล้วจะถึงหรือไม่ หากไปไม่ถึงเงินที่เราลงไปก็สูญเปล่าสิ อาหารที่เราทำบุญไปก็เสียเปล่าสิ เขาจะไม่คิดอย่างนี้ ตรงกันข้ามจากคนที่ทำไปด้วย สงสัยไปด้วย วางใจเถอะ ขอให้คุณพยายามทำบุญทำคุณงามความดีต่างๆนั้นให้ถูกต้องตามองค์ประกอบ ทำได้เหมาะสมกับกาลเทศะแล้วพลังอำนาจของพวกเขาจะได้มีมากขึ้น